สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้ว สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้อง
บ๊ายบาย
น้องใบไผ่ค่ะ วันนี้น้องใบไผ่มากินอะไรคะ
กินไส้กรอก
มีไส้กรอก มีผักกันนะคะ แล้วก็อันนี้ผักแตงกวา
แต่ว่า
อันนี้ของคุณแม่
ก็
มีพริกนะคะ
อันนี้ก็ไปหากินอันนี้เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากเหรอคะ ขิงดองใช่ไหมคะ ทานกันเลยค่ะ
มาให้เรากินลูกชิ้น
ได้ค่ะ
ร้อย
แม่ลองกัด
เสียบเอ็ม <laughs> ตกใจ <laughs> หนูชอบผักและชอบนี้และชอบหมู ชอบ เจ็บ
อันนี้มันเผ็ดใช่ไหมคะ หนูไม่ชอบใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบ
ค่ะ
ชอบเหมือนกัน
บอกพี่ๆวันนี้ไปโรงเรียนมาใช่ไหมคะ เพิ่งเลิกเรียนแล้วก็มาอัดคลิปต่อเลยนะคะ สนุกไหมคะวันนี้ไปโรงเรียน
สนุกเดี๋ยวพ่อแม่มารับ
ตอนเย็นเดี๋ยวพ่อแม่มารับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้องภูไม่ร้องไห้เลยก็ให้ไม่ร้องไห้
ใบไผ่ไม่ร้องไห้ใช่ไหมคะ วันนี้เก่งแล้วใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าอีกนะคะ
ไม่ให้มองพ่ออยู่อ่ะ ไม่ให้มองพ่อและ ไม่ให้ มองรถของพ่อด้วย พ่อเข้ารถแล้วก็ไปเลย
ไม่ร้องเนาะ
ก็ ดูรถและ มองดูมองไม่เห็น
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ไปส่งใช่ไหมคะที่โรงเรียน ใบไผ่ไม่ร้องแล้วเนาะวันนี้ใบไผ่เก่งมากนะคะ ตื่นแต่เช้าเลยเนาะ
เราก็กินด้วย เอามะนาวเหรอ
นี่ค่ะ ไส้กรอก ใบไผ่ก็ชอบกินใช่ไหมคะไส้กรอก
ก็คุณแม่ใส่ แหละ
แม่ใส่พริก
ฮะ ใช้มือทำไมใช้มือแบบ
โอเคค่ะ ต้องใช้ไม้จิ้มใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
จิ้มเลยใช่ไหม
เอ้าผิดทาง ผิดทางแบบ
อร่อย เชิญพี่ๆกินไส้กรอกกับใบไผ่ไหมคะ
ทำได้แล้ว
อืม อืม
เหมือนลูกชิ้นเลยอ่ะ
ค่ะ
เหมือนลูกชิ้นไปทำอะไร
<laughs> เสียบไม้เหมือนลูกชิ้นเลยฮะ
ไม่หามามีที่ก็ไม่กดนะ มาแปดหมดต้องชักก็กดด้วยนะ
ค่ะ
แล้วกดด้วยนะเดี๋ยวปิดหมด
ค่ะได้ค่ะ ต้องชาร์จแบตด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่มีที่ชาร์จมาด้วย
อืม
ขอกินน้ำหน่อย
เบ เธอไทยบอกยังว่า ข้างหลังเป็นอะไร
ต้นไผ่ของพ่อ
<laughs> ต้องบอกทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ
อืม
อืม เคี้ยวดีๆเนาะ คำใหญ่ใช่ไหม
ตั้งแต่
<laughs>
อันนี้แม่ทำไม่ให้ มาอันนี้มายิ้มเพื่อหรอแม่
นี่ค่ะไว้จิ้มไส้กรอก เขาแถมมาให้
แต่ที่ไหน แม่คะอยู่ที่ไหนอ่ะ
ตลาดนัดไงที่เราไปซื้อกัน
หนูกินอะไรชิมดูหนูตกใจเลยหนูตกใจที่ให้หนู
อืม หิวใช่ไหมคะ
หิว ที่โรงเรียนหิวมาก
อืม
ก็ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะหนู